สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมเล่นเกมแจกของรางวัลลูกค้ากันนะคะ เดี๋ยวเริ่มคำถามแรกเลยเพจวิชิตชื่อว่าอะไรคะ
เอ่อรถมือสองวิชิตทวียนตการค่ะ
แล้วก็คำถามที่สองเต็นท์ของเราตั้งอยู่ตรงไหนคะ
แยกถ้ำเสือค่ะ
แยกถ้ำเสือใช่ไหมช่องทางการติดต่อ เป็นวิชิตมีช่องทางอะไรบ้างคะสามสามคำตอบ
เฟซบุ๊ก TikTok แล้วก็ไลน์แอดค่ะ
Facebook ไลน์แอดแล้วก็คำถามสุดท้ายนะคำถามอาเครียดปลาอะไรขี้เกียจปลาอะไรตัวใหญ่ๆ
ประวาน
เออถูกต้องค่ะถูกต้องตอบคำถามเราถูกทั้งสี่คำถามเลยเดี๋ยวรับของรางวัลกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ